ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่29 สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 4 กันยายน ก็เป็น1สัปดาห์นะครับที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับจะมีความรู้สึก happy เบิกบานในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะนำไปสู่เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของงานและเงิน ดาวถึง3ดวงนะครับเล็งไปยังลัคนาราศีกุมภ์หนึ่งในนั้นคือดาวอาทิตย์2คือดาวพุธ3คือดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งสิ้นแล้วก็ด้วยนะครับความหมายของดาวด้วยกันเองนั้นมันไปส่งเสริมซึ่งกันและกัน จึงเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นต่างๆที่ดีในเรื่องของการงานเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นต่างๆที่ดีนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของการเงินการทอง วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่29วันอังคารที่30 2วันนี้เป็น2วันที่ดี ริเริ่มทำสิ่งใดก็ตามจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ พอมาถึงวันพุธวันพฤหัส2วันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดนิดๆนะครับต้องพยายามอย่าอารมณ์เสียนะครับเดี๋ยวมันขัดลาภดาวพุธไปเล็งลักดาวศุกร์ไปเล็งลักอาทิตย์ไปเล็งลักนี่หงุดหงิดไม่ได้นะต้องเบิกบานต้องร่าเริงไว้ก่อนอย่างนั้นมันขัดลาภมันขัดลาภครับ นะครับส่วนอาทิตย์ที่เล็งลักเนี่ยก็หมายถึงมันอยู่ในตำแหน่งคู่ครอง partner หุ้นส่วน ดาวที่เรียงกัน3ดวงตรงนี้พยากรณ์ง่ายๆเหลือเกินว่าหุ้นส่วนหรือ partner หรือคู่ครองนำโชคดีในเรื่องของการงานลู่ทางหรือโอกาสต่างๆในเรื่องการงานที่ดีมาให้ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวพฤหัสยังคงนำหน้าลัคนาอยู่ได้เกษตราธิบดีดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนการเงินนำหน้าลัคนาดาวพฤหัสก็มาจากเรือนลาภะด้วย การเงินยังสะพัดตลอดแล้วก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมว่าพยายามเสี่ยงโชคไว้ด้วยนะในสัปดาห์หน้านี้มีโชคมีโอกาสจะมีโชคมีโอกาสจะมีลาภลอยมีโอกาสจะมีโชคดีต่างๆนะไปดูกันให้ดีเถอะนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะคนโสดนะครับชัดเจนมากคุณจะมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องมาพัวพันอย่างแน่นอนดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เล็งรักนั้นไม่ธรรมดานะครับคนที่มาเกี่ยวข้องคนที่มาชอบพอกันอาจจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับเราก็ได้แต่ดาวศุกร์เล็งรักถึงแม้ดาวศุกร์จะเป็นดาวศุภเคราะห์แต่ดาวศุกร์เล็งรักศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ศุกร์เองก็เป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าพินทุบาทด้วยมันก็ happy ไม่ 100% อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีคนมาชอบคุณนะครับแต่ต้องคบต้องคุยต้องคบกันแบบแอบคบก็เป็นไปได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วคู่ครองหรือ partner หรือคู่ของคุณจะให้การสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่หรือนำโอกาสนำจังหวะต่างๆที่ดีมาให้กับคุณเพราะดาวมันเรียงกันอยู่3ดวงเรียงกันแล้วก็เล็งไปยังชาวลัคนาราศีกุมเป็นดาวที่ดีทั้งหมดทั้ง3ดวงเลยฉะนั้นแม่งจะต้องนำโชคดีมาให้ชาวลัคนาราศีกุมอย่างแน่นอนคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามจะนำโชคดีมาให้ชาวลัคนาราศีกุมอย่างแน่นอนน่าจะเป็นโอกาสดีๆในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของเงินอะไรแบบนี้แหละครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล